ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER เองนะวันนี้นะครับเราก็มาอยู่การจัดอันดับกันอีกแล้ว ซึ่งการจัดอันดับในวันนี้นะครับจะเป็นการจัดอันดับเกมไม่ใช้เน็ต น่าเล่นในเดือนกรกฎาคมนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบเกมไม่ใช้เน็ตกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยเนาะก็สำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามานะครับสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่ามันจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย ก็จะมีชื่อว่า Paper Bride โฟร์ Bonus Love นะครับต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่กระแสมาแรงเกมหนึ่งแล้วก็เป็นเกมภาคต่อที่เป็นภาคที่สี่กันแล้วนะครับสำหรับเกมแนวแก้ไขปริศนางานวิวาห์แห่งความตายภาคสี่แล้วนั่นเองนะฮะก็คือตัวเกมก็ได้พัฒนามาถึงภาคนี้แล้วเพราะว่าตัวเกมคนเล่นเยอะมากแล้วก็เป็นเกมแก้ไขปริศนาที่เล่นสนุกเล่นเพลินด้วยเหมือนกันตัวเกมยังมีเนื้อเรื่องใหม่เข้ามาให้เราเนี่ยไปผจญภัยกันกับงานวิวาห์แห่งความตายนั่นเองนะครับเนาะก็คือเราก็อาจจะต้องไปสืบคดีสืบค้นหาเบาะแสในเมืองอี้ฉางนะครับที่ค่อนข้างจะบอกเลยว่าเมืองนี้ทำให้เจ้าสาวเนี่ยตายไปหลายคนแล้วนะครับแล้วก็เราเนี่ยต้องไปผจญภัยในเมืองนั้นแล้วก็หาทางออกจากที่นั่นให้ได้นั่นเองนะครับเนาะรูปแบบเกมจะเป็นเกมแนว puzzle นะครับก็คือการเกมแก้ไขปริศนาไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องขึ้นมาให้เราได้เข้าใจกันนั่นเองนะครับเนาะภาพกราฟิกจะเป็นภาพกราฟิกแนว art ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนะ
So sorry for the heartache of saying goodbye, for wasting your time, for wasting your
สำหรับเกมที่มีชื่อว่า Super Clash Tale นะครับ Super Clash Tale เนี่ยจะเป็นเกมแนวผจญภัยสวมบทบาทที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นทีมน้องเหมียวไปผจญภัยแล้วก็ไปสู้กับบอสแล้วก็ทำภารกิจเพื่อปกป้องเมืองอย่างนิโกแลนด์นะครับเนาะตัวเกมจะเล่นคล้ายๆตัวของมาริโอนะครับก็คือเล่นผ่านด่านไปเรื่อยภาพมุมมองด้านข้างแล้วก็ตัวเกมจะมีศัตรูที่คอยวิ่งเข้ามาใส่เราอยู่ตามด่านก็นั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเป็นเกมที่เล่นง่ายๆเล่นชิวๆภาพตัวเกมจะเป็นแนว Pixel Art ด้วยเหมือนกันนะสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปเล่นกันได้ไม่กี่สเปคด้วยนะ ครับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวชิวๆแล้วเล่นผ่านด่านวิ่งผ่านด่านไปเรื่อยๆอยู่นี่ครับก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Ship Boy นะครับสำหรับเกม Ship Boy นะครับจะเป็นเกมวิ่งผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีมากถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกระดานให้เราไปเลือกเล่นกันคือค่อนข้างจะเยอะมากเลยทีเดียวนะครับตัวเกมจะมี อุปสรรคต่างๆที่คอยขัดขวางเราอยู่ไม่ให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายนะครับเราเนี่ยก็ต้อง ผ่านหรือว่าเล่นให้มันชำนาญผ่านมันไปให้ได้นะครับกราฟิกมันจะเป็นเกมแนว art หน่อยๆภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันดูได้นะ นี่ก็จะมีชื่อว่า Blaze Union นะครับสำหรับ Blaze Union นะครับจะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี ตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีโหมดเรื่องตัวเกมเป็นเกมที่ทำต่อยอดมาจากตัวของเกม Blaze Union ในฝั่งตัวของ พี เอส พี นะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีการอัป เกรดระบบเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับตัวเกมนะครับเป็นเวอร์ชันรีเมคนะครับบอกไว้ก่อนยังคงตัวของ ระบบเกมยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับตัวเกมก็จะเปลี่ยนใหม่เล็กน้อยนะครับเปลี่ยนภาพกราฟิกเพิ่มตัวของโหมด auto save เข้ามาเพิ่มโหมด Easy เข้ามาแล้วก็มีโหมดยากเพิ่มเข้ามาด้วยแล้วก็จะมีระบบการย้อนกลับหรือว่าเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ได้ด้วยหรือว่าเขาเรียกว่า reroll นั่นแหละ นะฮะ reroll ตัวละครได้เหมือนกันนะครับเนาะตัวเกมก็ยังคงภาพกราฟิกแบบคล้ายๆเดิมนะครับแต่ว่าก็จะมีภาพกราฟิกที่สวยเพิ่มมากขึ้นนะครับก็คือ ภาพมันจะออกแนว pixel art นะครับแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับน้องสำหรับใครต้องการจะเล่นก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้แต่ว่าดูตังค์ตัวเองก่อนนะครับเกมนี้เป็นเกมเสียเงินนะครับต้องเสียเงินค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ
I'm gonna cock my nine.
ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวเนื้อเรื่องผจญภัยนะครับแล้วก็เป็นแนวเกมที่ไม่กินสเปคอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The Journey of Grace นะครับผจญภัยแนว อาร์ พี จี แล้วก็จะมีโหมดเนื้อเรื่องให้เราได้ไปเล่นกันที่เราเนี่ยจะลงไปเดินทางในป่าลึกที่เต็มไปด้วยคำถามนะก็คือมันจะมีปริศนาให้เราเนี่ยได้แก้ไขกันค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความลึกลับภายในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็สำหรับภาพกราฟิกนะครับก็จะเป็นภาพกราฟิกออกแนว art หน่อยๆนะครับแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะสำหรับใครต้องการจะเล่นนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับผม เกมที่มีชื่อว่า Animal Snake Town นะฮะสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว Idle อาร์ พี จี จำลองการเปิดร้านร้านขนมร้านผลไม้ของเรานั่นแหละ ตัวเกมไม่มีอะไรมากแค่เราเนี่ยทำตามลูกค้าที่สั่งว่าต้องการอาหารอะไรบ้างนะครับ ให้ตัวของตัวละครของเราเนี่ยทำอาหารให้เหมาะสำหรับตัวของลูกค้าเองนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมจะมีระบบพิเศษก็คือสามารถซื้อตัวของอุปกรณ์แต่งตัวหรือว่าเปิดกระชับปองได้เหมือนกันนะครับยิ่งเรามีลูกค้าเยอะเท่าไหร่ร้านของเราก็จะมีความใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะฮะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมน่ารักน่ารักเล่นชิวๆอยู่ก็คือไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับผมเป็นเกมภาคต่อจากตัวของค่ายตัวของ Atom Team นะฮะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า To Do Guard นะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นเรื่องราวที่อยู่ในเมืองสหภาพโซเวียตนะครับที่เกี่ยวเนื่องกับการล่มสลายจากนิวเคลียร์นะครับเกมนี้นะครับอยู่ในธีมนั้นเลยตัวเกมนะครับจะให้เราเนี่ยรับบทเป็นชายคนหนึ่งที่จะมีชุดเกราะแล้วก็อุปกรณ์ครบครันจะไปสู้กับตัวของศัตรูนะครับตัวเกมจะมีเนื้อเรื่องให้เราได้ไปดูด้วยแล้วก็จะมีพวกอาวุธต่างๆให้เราเนี่ยได้ไปเก็บกันด้วยตัวเกมนะครับจะมีการเอาชีวิตรอดของตัวละครด้วยเหมือนกันว่าเราเนี่ยจะกินอยู่อย่างไรจะไปพบคนอะไรแล้วก็มีเมืองที่เราเนี่ยต้องไปสู้แล้วก็ไปพบกับตัวละครมากถึงสามร้อยกว่าตัวละครเลยแล้วก็มากถึงสองร้อยภารกิจที่เราเนี่ยจะได้ไปเจอกันเยอะมากมายนะครับสำหรับเกมนี้แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะครับบอกไว้ก่อนนะใครที่จะเล่นเกมนี้ต้องดูตังค์ตัวเองก่อนว่าพอหรือเปล่าเพราะค่อนข้างจะแพงอยู่เหมือนกันนะสำหรับเกมนี้ถ้าใครที่ซื้อก็น่าจะคุ้มอยู่เหมือนกันนะครับตัวเกมจะเป็นภาพมองมุมสูงแล้วก็กราฟิกไม่ได้แย่นะไม่ได้สวยจนเกินไปนะ
Believed in us, we were meant to be, no doubt. A teenage love, everybody else could see the way we were living in a fantasy. When I kiss her, I don't know where we go.
ก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Mass Survival นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแบบสาดกระสุนมันๆเล่นชิวๆไม่ได้คิดอะไรมากเกมนี้ตอบโจทย์มากๆเพราะเกมนี้จะเป็นเกมแนว roguelite สาดกระสุนกระจุยกระจายสู้กับ ปีศาจบนดาวอังคารนั่นเองนะครับ ตัวเกมจะมีพวกปีศาจอีกค่อนข้างจะออกมาเยอะ แล้วก็ตัวเกมจะมีอาวุธปืนให้เราเลือกเล่นก็เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี skill อัปเกรดให้เราเรื่อยๆ skill ก็จะมีแบบว่าขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามด้วยนะ เออ แล้วก็จะมีตัวละครต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน แต่ละตัวก็จะมี skill แตกต่างกันไปด้วยนะครับ เนาะ ใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถไปลองเล่นกันได้ ภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกแนวพิกเซล ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับ เนาะ ก็ไปลองเล่นกันดูได้นะ โอเคนะครับ เราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวต่อสู้กันบ้าง ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวต่อสู้อยู่แล้ว แล้วก็มองหาเกมแนวต่อสู้ด้วยเนี่ย คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Modern Fighting Fighting Game นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวต่อสู้ที่สนุกเลยทีเดียวนะครับเนาะแล้วก็ตัวละครภายในตัวเกมเนี่ยมีเยอะมากมายให้เราเลือกเล่นกันนะครับ แต่ละตัวละครก็จะมี skill หรือว่ามีท่วงท่าแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเล่นในรูปแบบไหนนะครับเนาะตัวเกมยังมี skill ให้เราใช้ด้วยนะครับว่าเราเนี่ยสามารถใช้ skill อะไร แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับ skill มันจะเหมือนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอารมณ์แบบว่าใช้มีดใช้เวทใช้อะไรต่างๆก็คือมันคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าจะแตกต่างกันก็คือท่วงท่าของแต่ละตัวละครนั่นเอง มีการอัปเกรดนะครับ มีการใช้ skill ด้วยเหมือนกันนะครับ ใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ โอเคนะครับ เราก็มาอยู่สำหรับเกมที่สิบนะครับกันแล้วนะครับสำหรับเกมที่สิบเนี่ยก็จะเป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมระบายอารมณ์อีกเกมหนึ่งที่ทางพัฒนาสายเกรียนเขาทำขึ้นมา อย่างเกมที่มีชื่อว่า Shark Raid นะครับสำหรับเกม Shark Raid จะเป็นเกมแนวปลาฉลามที่เราเนี่ยจะไล่กัดคนเฉยๆเลยภารกิจไม่มีอะไรมากแค่ไล่กัดคนไปวันๆนะครับ แล้วก็นำเอาตัวของ ตังที่ได้หรือการฆ่าคนที่ได้เนี่ยไปอัปเกรดตัวของตัวของเรานั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวเกมนะครับเป็นเกมที่เล่นชิวๆนะครับแล้วก็เกมนี้เล่นไม่ได้นานนะเพราะว่าตัวเกมไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรที่ยากเยอะอะไรขนาดนั้น แต่ว่าตัวเกมก็ให้เราเล่นอย่างสนุกสนานได้เหมือนกันกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับผม
I thought I had it figured out.
ก็เป็นไงบ้างสำหรับ สิบ เกมไม่ใช้เน็ตน่าเล่นในเดือนกรกฎาคมนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
When I kiss her, I don't know where we going. I don't know at all. Mm, I don't know how we growing. I